สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด เดือดพลั่ก วิโรจน์ ซัดอนุทิน ใช้หมอบังหน้า วัคซีนยังไม่เต็มแขน สแลนออกกฎหมายให้ตัวเองพ้นผิด วิโรจน์ ซัดอนุทิน วัคซีนยังไม่เต็มแขน ออกกฎหมายให้ตัวเองพ้นผิด จวก ใช้หมอบังหน้า เพื่อให้คนทำผิดพ้นจากความรับผิดชอบ ติงนายกรัฐมนตรี รัฐมนตรีอาจมีส่วนได้ผลประโยชน์ บี้ออกเป็นร่างพรบแทน ด้านโฆษกรัฐบาล รีบแจ้ง ต้องฟังสังคมก่อนออกพรก.ที่ทำการพรรคก้าวไกล นายวิโรจน์ ลักขณาอดิศร สสบัญชีรายชื่อ และโฆษกพรรคก้าวไกล แถลงกรณีรัฐบาลเตรียมออกพรก.จำกัดความรับผิดสำหรับบุคลากรสาธารณสุขในการรักษาผู้ป่วยโรคโควิด สิบเก้า ว่า เสมือนเป็นการนิรโทษกรรมเหมาเข่ง ที่เหมารวมไปถึงผู้จัดหาบริหารจัดการวัคซีนผิดพลาดด้วย โดยระบุว่าท่ามกลางสถานการณ์ในช่วงเดือนกรกฎาคมถึงปัจจุบันพบผู้ติดเชื้อมากขึ้นเฉลี่ยเกือบ สองหมื่น รายต่อวัน แต่ที่น่าตกใจคือในวันนี้มีผู้เสียชีวิตทะลุ สองร้อย ราย สภาพเช่นนี้จึงเสมือนมีเครื่องบินตกในประเทศทุกวันและเสียชีวิตทั้งลำ สิ่งที่ประชาชนคาดหวังในสถานการณ์เช่นนี้คือการออกมารับผิดชอบของรัฐบาลว่าจะชดเชยเยียวยาพวกเขาอย่างไร ไม่ว่าสาเหตุจะเกิดจากความหละหลวมหรือจงใจให้เกิดสถานการณ์เช่นนี้เกิดขึ้นก็ตาม นายวิโรจน์กล่าวต่อไปว่าพรรคก้าวไกลยืนยันว่าบุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุขที่ต้องปฏิบัติตามคำสั่งสบค คำสั่งจากรัฐบาลหรือคำสั่งของนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ที่มีมาตรการต่างๆออกมาหรือการต้องปฏิบัติตามคำสั่งคณะกรรมการอนุกรรมการหรือคณะทำงานใดๆที่ตั้งขึ้นโดยรัฐบาลจะต้องได้รับการปกป้องให้ไม่ต้องรับผิดเพราะเป็นการทำตามคำสั่งเท่านั้นแต่ในระดับนโยบายคณะบุคคลที่มีอำนาจหน้าที่ในการบริหารจัดการวัคซีนที่สังคมตั้งข้อสงสัยเช่นใครหรือคณะกรรมการชุดใดที่ให้ความเห็นที่ให้ประเทศไทยไม่ร่วมโครงการโคแวคคนกลุ่มนั้นไม่ควรลอยนวลไม่ควรต้องได้รับการปกป้องจากกฎหมายพิเศษแบบนี้และใครในคณะกรรมการชุดใดที่ให้ความเห็นในข้อสิบว่าบุคลากรทางการแพทย์ไม่ควรได้รับการกระตุ้นภูมิเข็มที่สามด้วยวัคซีนไฟเซอร์เพราะเท่ากับเป็นการยอมรับว่าวัคซีนซิโนแวคไม่มีประสิทธิภาพและจะทำให้การแก้ตัวยากมากขึ้น การตัดสินใจด้วยเหตุผลเหล่านี้เป็นสิ่งที่บุคลากรทางการแพทย์ทั้งแผ่นดินยังคงรอคอยคำตอบว่าใครเป็นผู้ให้ความเห็นนี้เป็นอาจารย์แพทย์หรือบุคคลใดที่กระทำความบั่นทอนต่อความรู้สึกประชาชนและบุคลากรทางการแพทย์ ตอนนี้ไม่ว่าไปสอบถามใครก็คงไม่มีใครบอกว่าบุคลากรด่านหน้าต้องรับผิดในการปฏิบัติหน้าที่ตรงนี้เราไม่แย้งเลยแต่จุดที่ประชาชนเดือดดาลความพยายามออกกฎหมายนี้คือการเหมาเข่งเอาหมอบังหน้าแล้วทำให้คนที่ประชาชนเชื่อว่าอาจจะเป็นนักฆ่าให้พ้นผิดวันนี้วัคซีนยังไม่เต็มแขนประชาชนแล้วจะออกกฎหมายให้พ้นผิดมาทำไมนอกจากนี้จะต้องมีคำตอบที่ชัดเจนให้ประชาชนว่านายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีคณะกรรมการอนุกรรมการหรือคณะทำงานที่มีส่วนในการตัดสินใจทางนโยบายจะได้รับประโยชน์จากพรกนี้ด้วยหรือไม่นายวิโรจน์ระบุว่าหากจะเขียนเพื่อให้บุคลากรด่านหน้าสบายใจก็ควรออกเป็นพรบและต้องเขียนขอบเขตให้ชัดเจนว่าบุคลากรด่านหน้าเท่านั้นไม่เกี่ยวกับผู้ออกนโยบายที่จะได้รับการจำกัดความรับผิดชอบนี้สิ่งที่ประชาชนต้องการไม่ใช่การนิรโทษกรรมแต่เป็นการออกกฎหมายและระเบียบเพื่อชดเชยเยียวยาประชาชนที่ตายหรือเพื่อเลี้ยงดูฟูมฟักเด็กที่สูญเสียพ่อแม่สิ่งเหล่านี้ต่างหากที่เขาต้องการแต่รัฐบาลนี้ไม่ทำกลับไปกลัวการที่ประชาชนจะฟ้องร้องความรับผิดทั้งทางอาญาและทางแพ่งซึ่งนี่จะเป็นฟางเส้นสุดท้ายอีกเส้นที่จะเผาไหม้รัฐบาลประยุทธ์เอง ด้านนายชัยธวัช ตุลาธนเลขาธิการพรรคก้าวไกลตั้งข้อสังเกตเพิ่มเติมว่าการเร่งออกกฎหมายนิรโทษกรรมที่เกิดขึ้นเหมือนสอดคล้องกับช่วงเวลาที่มีประชาชนหลายกลุ่มกำลังดำเนินการฟ้องร้องเพื่อเอาผิดต่อรัฐในขณะนี้ไม่ว่าเรื่องเศรษฐกิจหรือการที่ญาติพี่น้องของเขาเสียชีวิตไปอย่างไรก็ตามเรายืนยันว่าสำหรับผู้ปฏิบัติงานนั้นมีกฎหมายตามกลไกปกติดูแลให้ประชาชนฟ้องไม่ได้อยู่แล้วหากจะมีการฟ้องร้องต้องไปฟ้องร้องต่อหน่วยงานรวมถึงพรกฉุกเฉินที่มีการประกาศไว้ก็ป้องกันการปฏิบัติหน้าที่ของพวกเขาได้เต็มที่เว้นแต่เป็นการปฏิบัติหน้าที่อย่างไม่สุจริตจึงแปลกใจว่าทำไมต้องออกพรกแบบเหมาเข่งซึ่งเป็นเรื่องที่พรรคก้าวไกลรับไม่ได้และจะคัดค้านอย่างถึงที่สุด โฆษกรัฐบาลแจงยังไม่ได้ข้อสรุปออกพรกรอฟังเสียงสังคมก่อน ด้านนายอนุชา บูรพชัยศรีโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกล่าวถึงการเสนอพรก จำกัดความรับผิดบุคลากรสาธารณสุขในการรักษาผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ว่าเป็นไปเพื่อสร้างความมั่นใจและปกป้องบุคลากรทางการแพทย์และผู้ปฏิบัติงานที่เกี่ยวข้องกับการบริหารจัดการโควิด สิบเก้า ภายใต้สถานการณ์แพร่ระบาดและทรัพยากรที่มีจำกัดว่าในกรณีดังกล่าวยังไม่ได้มีการสรุปใดๆทั้งสิ้นในส่วนของร่างพรกดังกล่าวก็ยังไม่เสร็จสิ้นที่จะพิจารณาซึ่งจะต้องรับฟังความเห็นจากหลายภาคส่วนทั้งบุคลากรทางการแพทย์เองประชาชนรวมไปถึงคณะกรรมการกฤษฎีกาได้ดูในรายละเอียดและขณะนี้เองคณะกรรมการกฤษฎีกาก็ยังไม่ได้พิจารณาเนื่องจากกระทรวงสาธารณสุขยังไม่ได้ส่งเรื่องใดๆทั้งสิ้นและจะต้องมีอีกหลายส่วนที่จะต้องดำเนินการพูดคุยหารือเพื่อให้เกิดความรอบคอบต่อไป ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก Voice ที วี อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ค่ะ